นุนิวรางวัลนี้ฮะรางวัลอะไรเอ่ย
ครับ รางวัล Best Music of the Year สาขา Rookie ครับ
เป็นไงยังตื่นเต้นไหมกับการรับรางวัล
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นทุกครั้งเลยครับ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้เขินมากบนเวที ไม่รู้แบบหันหน้าหนีไมค์กี่ <chuckles> หลายรอบมากเลยครับ
<laughs>
กว่าจะกล้าพูด แต่มันตื่นเต้นมันตื้นตันด้วยครับ
อืม
เพราะว่า
อืม
รางวัลนี้แฟนๆ ก็ช่วยกันโหวตกันเยอะมากๆเลยครับ
อืม moment บนเวทีเมื่อกี้มีแอบเลิ่กลั่กเหรอฮะ
เลิ่กลั่กเลยครับ <chuckles> มีแบบ
<laughs>
หันมาเขินแล้วก็จะแอบขำตัวเองด้วยว่าแบบทำไมไม่กล้าพูดสักทีล่ะครับแต่ว่า
อืมแต่ก็ผ่านมาได้
ผ่านมาได้ด้วยดีครับ
อ่าเดินสายรับรางวัลรัวๆเลยใช่ไหมครับตอนนี้คุณนุนิว
ก็รัวไหมไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าดีใจทุกครั้งที่ได้ครับ
เออ อืม
รางวัลจริงๆรางวัลเนี้ยแบบดีใจมากๆ เพราะว่าเป็น Rookie ด้วยครับ เพราะว่าจริงๆ
อืม
Rookie ก็มีได้ครั้งเดียว
อืม
ใช่ครับ
ตอนนั่งอยู่มีลุ้นไหมครับว่าอุ๊ยเป็นจะประกาศชื่อเราไหมอย่างเงี้ย
รอลุ้นอยู่ครับเมื่อกี้แบบตอนที่ประกาศผู้เข้าชิงทั้งหมด
เออ อืม
5 ท่านครับก็แบบ
อืม
ตุบตับตุบตับแล้วว่าอุ๊ยใครจะได้ล่ะแต่ถึงเราไม่ได้เราก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแบบยินดีกับพี่ๆศิลปินทุกท่านเลยครับ
เออ อืมไอจะขอบคุณแฟนคลับที่ทำให้มีส่วนร่วมที่ทำให้ได้รางวัลนี้มาครับ
ก็อยากจะขอบคุณแฟนเพลงของผมทุกคนเลยครับแล้วก็แฟนคลับของผมทุกคนด้วยทั้งนานาโนะซนๆแล้วก็หม่ามี้ซันชายด้วยครับที่แบบ โหวตให้ทุกๆงานเลยยิ่งงานนี้แบบทุ่มโหวตกันเยอะมากๆเลยครับแบบรู้สึกเกรงใจมากๆแต่ก็เอารางวัลมาฝากทุกคนครับใช่ก็จะเก็บ รางวัลแล้วก็จะเก็บความทรงจำนี้ไว้เป็นอย่างดีเลยครับขอบคุณทุกคนที่
หรือว่าฝากเฮียหรือว่าฝากเฮียด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ ฝากด้วยครับตอนนี้เฮียไม่อยู่ครับ
<laughs> เออไหนไหนเล่าสิวันนี้เฮียหนีเราไปเดินแฟชั่น
ใช่ก็ดีแล้วครับ
เออ
<chuckles> ให้เฮียไปทำงานของเฮียเถอะครับเฮีย
<laughs> ยังไงอะถ้าเฮียมาเฮียจะก่อกวนเราเหรอหรือยังไง
ก็ ไม่กลัวหรอกก็อาจจะแซวแหละครับว่าแบบยินดีด้วยแต่ว่าเฮี
อ่า
ยทักมาให้กำลังใจอยู่ครับว่าแบบสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ครับ
อ่า ถือว่าหอบความหวังกันและกันไปทางโน้นเราก็ให้เฮียไปเป็นตัวแทนในการเดินแฟชั่น
ใช่ครับ
ทางนี้ก็มารับรางวัล
เราก็มารับรางวัลครับแบ่งกันทำหน้าที่คนละอย่าง <laughs> ยังไม่ได้อวดเลยครับเพราะว่าเพิ่งรับมาเมื่อกี้เลยครับ
<laughs> เฮียส่งกำลังใจยังไงบ้างก่อนที่จะขึ้นรับ
เฮียก็ไลน์มาครับบอกว่าสู้ๆนะหนูเป็นกำลังใจให้แล้วก็ส่งสติกเกอร์มาครับ
อืม อืมเขา สติกเกอร์อะไร <laughs> เปิด
ไม่เปิดครับนี่
เออยังไงไงรูปหัวใจ
ใช
แสดง่ว่าเขาเชื่อมั่นว่ายังไงนุนิวก็ต้องได้
ครับ <chuckles> ก็คงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮียคิดยังไงครับแต่ว่าเฮียก็ให้กำลังใจเราแหละ
อืม อืม
ใช่ถึงเราไม่ได้ยังไงเฮียก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับเฮียก็แบบพร้อมจะยินดีกับทุกๆก้าวของผมอยู่แล้ว
แล้วเราให้กำลังใจเฮียกลับยังไงบ้างที่เขาเดินไปเดินแฟชั่นที่อิตาลีป่ะที่ไหนนะที่ไหน
ที่
ที่ไหนนะ
ที่ยุโรปครับแต่ว่าที่ประเทศ
ยุโรปเหรอ ใช่ไหม
ประเทศอะไรนะตายแล้ว <laughs> ต่างประเทศครับ
ที่ต่างประเทศเออที่ต่างประเทศ
<laughs>
<laughs> เออให้กำลังใจเฮียไงบ้างครับ
ก็แบบจริงๆก็ ไม่ได้ให้อะไรแบบเยอะแยะมากมายอยู่แล้วครับก็เป็นกำลังใจให้เฮียเหมือนกันเพราะว่าเฮียก็ไปนู่นก็ทำงานครับแบบถ่ายงานตลอดเลยแต่ว่าอีกไม่กี่วันเฮียก็กลับแล้วครับ
อืม อืมมีห่วงอะไรเขาบ้างไหมปกติถ้าไปเป็นคู่แล้วอาจจะไม่ห่วงเราจะดูแลเป็นบริการดให้เป็นอย่างดีอย่างเงี้ย
ไม่ต้องห่วงแล้วแหละมั้งครับเฮียโตแล
เออ เฮียโต้แล้ว
วใช่เฮียดูแลตัวเองได้ครับ
<laughs> เออ คิดถึงหรือเปล่า
ไม่บอกครับ
เออ
<laughs> ไม่ตอบดีกว่า
แต่ถ้าไปเป็นการแพ็คคู่นี่เฮียจะเป็นคนดูแลเรามากกว่าที่เราดูแลเฮียป่ะ
ก็สลับกันครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเฮียดูแลเรามากกว่า
อืมดูแลดีอย่างนี้กันตลอดไป
อืม ตลอดไปก็ดีครับ <laughs>
<laughs> อ่ะนุนิวเห็นว่าเพิ่งไปแฟนมีตที่ต่างประเทศมาใช่ไหม
อ๋อใช่ครับเพิ่งไปที่ประเทศจีนมาครับเป็น
อืม อืม
fan meet แล้วก็จัด fansign ของเพลงเอ๊ะด้วยครับของน้องเอ๊ะครับ2งานครับ
อืม ครั้งนี้เป็นไงบ้างควบสองงานเลย
ก็ จริงๆครั้งเนี้ยเหมือนเป็นครั้งแรกครั้ง แรกๆที่จัด meet เดี่ยวที่ต่างประเทศครับเพราะว่าปกติจะแบบจะไปกับเฮียครับแต่ว่าครั้งนี้เราจัดคนละรอบกันก็เลยคุยกับเฮียเฮียก็คุยกับผมก็บอกผมเหมือนกันว่าเหงาเหมือนกันนะแอบเหงาอะแต่ว่าเราก็เจอกันที่งานแหละครับเฮียก็อยู่หลังเวทีแต่แค่คนละรอบแต่แบบปกติเราจะขึ้นเวทีด้วยกันครับแต่ว่าอันนี้เราขึ้นไปคนเดียวก็ต้องโฮเวทีคนเดียวแล้วเวทีใหญ่มากเลยครับแต่ว่าไม่เป็นไรถึงเราจะเหงา
อืม อืม เออ อืม อืม
เราก็ยังมีแฟนๆแบบเยอะแยะมากมายคอยแบบส่งเสียงเชียร์ให้ตลอดครับ
เออ เอาแฟนๆอยู่ยากไหมกับการที่เราอยู่คนเดียวโดยไม่มีเฮียข้างๆเออ
ไม่ยากหรอกครับเพราะว่าแฟนๆก็แบบ เอาเหมือน แฟนๆก็ spoil ผมแหละครับ <chuckles> spoil ผมอยู่
เออ
ดูแลเป็นลูกที่ดีครับ
แต่เขาก็อยู่หลังเวที
เฮียล่ะครับ
รอเราใช่ไหมอ่า
ก็อยู่ครับอยู่หลังเวทีครับ
อ่าก็คือให้กำลังใจก่อนขึ้นอยู่แล้ว
เพราะ ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าก็มี moment น่ารักกับแฟนๆเยอะเหมือนกันนะ
เยอะครับแล้วยิ่งงาน fansign อย่างเงี้ยแบบ
อืม
แฟนๆชาวจีนเขาชอบมีแบบเครื่องหัว
เออ
Prop ที่แบบอันใหญ่ๆเบ้อเร่อแบบใหญ่มากมาแบบมาให้ผมลองใส่ครับแล้วแบบมีเยอะมากเลยก็แบบน่ารักมากสวยมากทุกอันเลยครับ
เออ เออเราได้เห็นพ็อปต่างๆความเล่นใหญ่ของแฟนๆชาวจีนแม่ๆจีนแล้วมัน feel รู้สึกยังไงบ้างnunew
มันแบบแวบแรกที่หันมาเห็นเขาจะส่งมาทางนี้ครับผมหันไปแล้วก็
<laughs>
อะไรเนี่ย <chuckles> มันแบบมันใหญ่มากแต่ว่าก็น่ารักครับแบบสวยมากเลยชอบครับ
อืม เออคาด
โอ๊ย 4EVE
เราคาดหวัง
4EVE
<laughs> เต้นหรือยังเต้นหรือยังเต้นฮอตฮอตหรือยังรอทำ
อยากเข้าไปดูอะ <laughs> Hot to Hot เหรอครับโอ๊ยชอบมากเลยครับ
challenge หรือยัง เออรอทำ challenge หรือยัง
<chuckles>
รอทำ challenge กับน้องๆอยู่ปะ Hot to Hot
อุ้ยเราเต้นไม่เก่งอะสิครับ
เออเดี๋ยวให้น้องๆสอน
<laughs> ครับ
อ่ะเดี๋ยวจะมีที่ไหนต่ออีกไหมคะหลังจากที่ไป fan meet ที่จีนแล้ว
ก็เดี๋ยวน่าจะมีไปอีกหลายครั้งเลยครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีเดินทางไปประเทศจีนน่าจะอีกหลายครั้งอยู่เหมือนกันด้วยครับใช่เพราะเดี๋ยว
อืม การที่เดิน
อ๋อเดี๋ยวมี
ทางไปจีนบ่อยอย่างเงี้ยเราคาดหวังกับการเล่นใหญ่ของแม่จีนในทุกครั้งที่ไปปะ
ก็คาดหวังไหมจริงๆ ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นครับแบบแต่ว่า เราก็ รู้สึกมีความสุขนะมีความสุขแล้วก็ดีใจที่แบบอย่างน้อยเขาก็มีอะไรมาให้เราเล่นครับใช่เขาชอบมีของเล่นมาให้เราเล่นตลอดเลยครับแต่ถามว่าคาดหวังว่าจะได้ของเล่นจากแม่ๆไหมก็
เออ
จริงๆก็ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้ามีแล้วก็น่ารักดีครับ
เออ อ่า
แล้วอย่างเราเพลงเกาหลีด้วยเนาะเรามีแผนไปไหม
อ๋ออันนี้เพลงเกาหลีจริงๆก็ยัง
เออ
คุยๆอยู่ครับยังหาคิวที่
อืม
match กับพี่พอลคิมไม่ได้เลยครับยังไม่แน่ใจว่าจะมีแบบคิวที่ลงตัวกันไหมเพราะว่าพี่พอลคิมก็ยุ่งเราก็ยุ่งเหมือนกันครับใช่
อืม แต่ก็มีลุ้นเนาะอาจจะมีลุ้น
รอลุ้นอยู่ครับ
เออ
อะไรนะครับ อยากให้มาเหมือนกันครับใช่ถ้ามาก็จะพาแบบไปทานอาหารไทยด้วย
จะพาเขาไปอะไร
จะพาไปกินอาหารไทยครับ
เออเช่น
เช่น โอ้โฮเต็มเลยอะแต่ในหัวผมอะ
ขอสักสามเมนูหลักๆที่จะพาเขาไปกิน
ส้มตำต้องกินส้มตำไก่ย่างต้องกินแล้วก็มี
เออ
หมูกรอบ
อ่า
คั่วพริกเกลือ
อ่าอีกหนึ่งเมนู
หิวอะ
จบ อีกหนึ่งเมนู
อยากกินน่ะครับ อยากกินปูผัดผงกะหรี่ด้วยอะ
เออ
อันนี้เราอยากกินเองนะไม่ได้
<laughs> อ่ะโอเคค่ะขอบคุณ nunew ค่ะเรียบร้อยค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ